ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมที่ได้เข้ามาในเกม Free Fire เรานะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมของ Free Fire X นะครับ MC เลยนั่นเองนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับผมก็เห็นชัดเจนเลยนะเขียนคำไว้ว่าการันตีไอเทมนะครับผม MC เลยนะครับผมวินนี่สปิริตนั่นเองนะครับผมปู่สารชาติยานนะครับผมนะซินนั่นเองนะครับผมโดยมีไอเทมใหม่นะครับผมเข้ามาอยู่หนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็มี skin แฟชั่นใหม่เข้ามาอีกหนึ่ง skin นะครับผมก็คือ skin สีเหลืองนะครับผมส่วนไอเทมใหม่ก็คือในส่วนของ skin นี่ครับผมสปิริตนั่นเองนะครับนี่ เคโบเอนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปรีวิวผมขออนุญาตมา capture หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับผมทำปกคลิปนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับก็สำหรับภายในของกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกู้สุ่ม8ทีนะครับกู้สุ่ม8ทีครับ บางคนจะเห็นว่าทำไมมันไม่ใช่8มันเป็น10นะครับผมก็คือว่าให้เรานะครับผมเลือกของที่เราไม่อยากได้ออกไปก่อน2อย่างนะครับผมลบ10ลบ2ก็เหลือแค่8อย่างนะครับผมก็คือกู้สุ่ม8อย่างหรือว่า8ทีนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะเอานะครับผมในส่วนของ อะไรออกไปดี นะอันนี้แล้วกันนะครับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนดีไหมให้ skin ปืนสวยอยู่นะ หรือว่าเอานี่ออกไปดี skin คู่หูสุนัขจิ้งจอกโอ้ยสวยอยู่นะ รูปซูชิมันก็สวยนะผมไม่มั่นใจเลยว่าผมมีหรือเปล่า นะครับ อันนี้ผมมีแล้วนะครับเป็นในส่วนของ skin ปืนนี้ผมมีแล้ว M4 นะแต่ในส่วนของกอซ่าผมยังไม่มีนะครับไม่มีกอซ่านะครับ อยากได้อยู่นะ ข้างหน้าผมจะเอา อันนี้ออกไปหนึ่งอย่างนะครับผมแล้วก็ จะเอานะครับผมในส่วนของอันนี้แล้วกันนะ เป็นในส่วนของชิ้นส่วนความทรงจำแล้วกันนะเพราะว่าผมน่าจะยังไม่มีนะครับในส่วนของ skin คู่หู skin สัตว์เลี้ยงสุนัขจิ้งจอกผมน่าจะไม่มีนะเดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับว่าผมมีไหม นะครับ skin นะครับสุนัขจิ้งจอกนะผมไม่น่ามีนะ skin นั้นนะครับผมไม่น่ามีครับสุนัขจิ้งจอกผมก็อยากได้ นะครับ skin สัตว์เลี้ยงผมมีแค่2 skin เองนะครับสุนัขจิ้งจอกผมยังไม่มี skin นะครับผมยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เข้ามานะครับ มาเอาออกไปแล้วกันนะสองอย่างนี้นะครับผมก็คลิกยืนยันเลยนะครับเมื่อเรากดยืนยันแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกในอนาคตแล้วนะคือกดแล้วคือกดเลยนะครับโอเคผมก็สมัครรอบแรกนะครับผมในการสุ่มนะครับเราจะเสีย9 diamond นะครับผมในการสุ่มรอบแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้รับอะไรครับ9 diamond แรก นะครับ เปิดมานะครับผมก็ให้มาแล้วนะครับ ในส่วนของกล่องสุ่ม skin อาวุธนะเดี๋ยวมาเปิดเลยดีกว่าครับ ได้แบบเช่า20ชั่วโมงมานะครับผมในส่วนของ skin ปืน M14 นะครับได้มาสวมใส่ก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยเอาออกทีหลังนะสำหรับรอบที่2ในการสุ่มนะครับผมเราจะเสียนะครับ39 diamond นะครับผมในการสุ่มรอบที่2นะครับจะไปต่อครับ39 diamond นะครับรอบที่2ผมได้มาในส่วนของกล่องสุ่ม skin อาวุธนะครับผมนี่ครับเป็น ของ M4 นะครับผมM4 ซึ่งภายในก็จะมี skin FAMAS นอกจากว่าเบอร์ว่าผมมี skin M4 ถาวรแล้วนะครับเมื่อผมกดสุ่มนะครับก็คือจะได้การ skin FAMAS แล้วนะครับมาดูกันว่าจะได้ FAMAS เช่า3วัน1วันหรือว่า7วันนะครับเดี๋ยวมาดูกันหรือว่าได้ถาวรเลยมาดูกันนะครับเปิดครับ นะครับเอาไม่ใช่ FAMAS ขออภัยด้วยคือกอซ่านะครับขออภัยจำผิดเอามาเป็นของกอซ่าแล้วก็ M4 ครับไม่ใช่ FAMAS นะครับขออภัยนะครับรอบนี้ผมได้มาในส่วนของ skin กอซ่านะครับแบบเช่า7วันนะนะครับก็สำหรับค่าสเก็ตการ์ดก็ถือว่าดีนะที่เมื่อกี้เราเปิดให้ดูไปนะครับ นะครับก็ได้มาแล้วก็สวมใส่ไปเลยนะครับผมก็สามารถในการสุ่มรอบที่3นะครับผมเราจะเสีย79 diamond นะครับผมซึ่งในการสุ่มก็จะเสียมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ9 diamond 39 diamond 79 diamond นะครับ149 diamond 249 diamond นะครับ349 449แล้วก็จบขายที่599 diamond นั่นเองนะครับผมนะครับซึ่ง ส่วนของผมนะครับผมมองว่า skin นี้ก็สวยนะเนี่ยเห็นไหมครับ skin สวยมากนะครับวินนี่สปิริตนะครับสวยมากอันนี้ก็สวยนะ บอร์ดเคโบเอทนะครับผมของ เป็น skin สเก็ตบอร์ดนะครับที่สวยมากเช่นเดียวกันนะครับผมมองว่าผมก็อยากได้นะสวยมากนะครับเป็น skin สเก็ตบอร์ดนะสวยมากนะครับ อันนี้ก็ยังมีในส่วนของแพทบูย่านะครับแพทนี้นะครับน่าจะเคยเข้ามาใน Free Fire มาแล้วล่ะนะครับผมนะครับไม่ใช่แพทใหม่นะแต่สวยมากคือมันสวยที่นี่ผมหน้ากากครับผมที่หน้ากากครับมาดูแบบเป็นหน้ากากของไอรอนแมนเห็นไหมครับคล้ายๆหน้ากากไอรอนแมนเลยนะครับผมแล้วก็เสื้อผ้ามันจะสวยกว่าที่ว่าด้านหลังมันมีปีกเห็นไหมครับ มันเป็นรูปผ้าแบบว่าบูย่าคล้ายๆ skin กระเป๋าบูย่านะครับก็สวยนะเห็นไหมครับสวยมากนะครับผมก็เลยอยากจะได้นะเดี๋ยวมาสุ่มก่อนนะครับ รอบที่3นะครับผม79 diamond นะครับ มาดูกัน นะครับรอบที่3ผมได้มานะครับในส่วนของ skin นะครับนี่นะครับเป็น skin ของสุนัขจิ้งจอกนะครับผมลวงตานั่นเองนะครับนี่โอ้สวยมาก skin สุนัขจิ้งจอกลวงตานะครับนี่สวยมากๆนะครับได้มาแล้วนี่นะครับ ก็ในส่วนของ skin นี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเคยเข้ามาใน Free Fire หรือยังนะผมไม่มั่นใจเพราะว่าธรรมดาผมก็ไม่ค่อยได้ใช้คู่หูสุนัขจิ้งจอกสักเท่าไหร่ครับการที่ผมอยากได้มาคือจะมาเก็บสะสมไว้นะครับให้มันแบบว่า ID ผมดูมีคุณค่าเนี่ยนะครับสะสมของ rare สะสมของเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับผมสำหรับรอบที่4ในการสุ่มนะครับผมก็คือ100 149 diamond นะครับผมในการสุ่มรอบที่ 4 นะครับ เพราะว่าครับผมสุ่มรอบที่ 4 สิ่งที่ผมได้เลยผมมั่นใจเลยว่าไม่ง่ายมาเป็น skin กระเป๋าก็ได้มาในส่วนของนี่แหละ skin ร่มชูชีพนี่แหละครับสองอย่างนี่แหละครับไม่ใช่ skin กระเป๋าก็ skin ร่มชูชีพนี่แหละแต่ผมอยากได้ในส่วนของ skin นี้ นะครับสวยมากดูดิครับด้านหลังมาสวยมากอยากได้ skin นี้นะ รอบสุดท้ายแล้วกัน149 diamond นะครับ ว่าแล้วครับผมได้ร่มชูชีพมาครับ ร่มชูชีพมาแล้วนะครับ ถ้าสุ่มรอบขับไปมันก็น่าจะได้นะครับกระเป๋าแน่นอนนะครับแล้วก็ตามด้วย อันไหนถ้าได้กระเป๋าเสร็จผมว่า บอร์ดไม่น่ามานะน่าจะได้มาเป็น skin นี้ก่อนไหมหรือว่าได้มาบอร์ด ไกบอร์ดผมก็อยากได้นะบอร์ดมาสวยมากนะไปบอร์ด limited แน่นอนเลยนะครับผมขอ MC เลยนะครับของทุกอย่างนะครับผมที่เข้ามาในอีเวนต์กิจกรรมของ MC เลยนะครับทุกอย่างเป็นของไอเทม limited แน่นอนนะครับแต่ไอเทม limited ในที่นี้คือมันก็เป็น limited นั่นแหละนะครับที่ร่วมมือนะครับ ไอเทม limited กับไอเทม rare มันต่างกันยังไงครับไอเทม rare ครับมันมีโอกาสกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น limited ครับโอกาสที่จะกลับมานะไม่มีเลยนะครับหรือว่ามีน้อยมากๆนะครับขอเลยเรียกว่าเป็นไอเทม limited ครับแต่ว่าในส่วนของกิจกรรม MC เลยนี่ครับคือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับผมแล้วผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่า Free Fire จะนำกลับมาอีกหรือเปล่าครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆ MC เลยนะครับมันไม่ใช่โปรเจกต์แบบยิบย่อยที่จะให้นำกลับมาแบบสบายๆไม่มีค่านะครับโอกาสกลับมาอีกรอบหนึ่งครับก็ราคานะครับก็ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนครับราคาแพงกว่านี้แน่นอนในการที่จะนำกลับมาขายหรือว่าอะไรต่างๆในส่วนของกิจกรรมที่จะนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นของ MC เลยในมันมีลิขสิทธิ์ค่อนข้างแพงนะครับ ฮะมาขนาดนี้แล้วแหละนะมันก็คล้ายๆกิจกรรมเลยนะครับก็สุ่ม8ทีการันตีไอเทมอันนี้ก็เหมือนกันครับสุ่ม8ทีการันตีไอเทมครับกับก็สุ่มนี้นะครับคือราคานะครับมันเริ่มต้นอยู่ที่9 diamond นะครับผมจบขายที่499 diamond นะครับส่วนกิจกรรมนี้ครับเริ่มต้นที่9 diamond ครับจบขายที่599 diamond นะผมทำไมราคาแพงกว่าครับก็คือว่าอันนี้นะครับมันไม่ใช่กิจกรรม limited นะครับผมที่มีการร่วมมือกับสปอนเซอร์หรืออะไรต่างๆโปรเจกต์พิเศษมันไม่ใช่ไหนนะครับมันเป็นแค่ skin ปืน SCAR Evo ธรรมดานะครับแต่ถ้าอันนี้มันร่วมมือกับโปรเจกต์ใหญ่ราคามันก็เลยจะแพงกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไปต่อครับ249 diamond นะก่อนแรกว่าจะจบแล้วครับก็อยากได้นะครับได้มาเป็นในส่วนของ skin กระเป๋ามานะครับกระเป๋ากราฟิตี้ครับมารอบสุดท้ายครับ349 diamond ครับได้อะไรมาก็เอาอย่างนั้นแหละพอแล้ว นะครับ นะครับสำหรับรอบสุดท้ายผมได้แพ็ค วินนี่สปิริตมานะครับผมได้แพทนี้มาเซตนี้มานะอ่ะ พอใจแล้วล่ะนะ เพราะว่าค่าหักไปก่อนก็จะหมด449 diamond นะครับผมซึ่งถือว่าหมดเยอะมากผมก็ไม่อยากหมดเยอะขนาดนั้นนะครับผมเอาประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับผมพอใจแล้วล่ะที่ผมใกล้มาในส่วนของแพทวินนี่สปิริตนะครับพอใจแล้วนะครับนี่ครับเป็นของ MC เลนด้วยนะครับผมนี่ วินนี่สปิริตนะครับเป็นแพ็คของกิจกรรม MC เลนด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดเลยดีกว่าเผื่อใช้เลยนี่นะครับ แต่เสียดายนะมันเป็นคลาสสีฟ้าเหรอ ก็แรกผมคิดว่ามันจะเป็นคลาสเลยนะก็แรกผมคิดว่ามันจะเป็นคลาสแบบสีม่วงนะครับนึกว่าจะได้เป็นคลาสสีม่วงที่ไหนกันครับเป็นคลาสสีฟ้านะครับแต่ก็คือว่าเป็นเซต limited นะเพราะว่ามันเป็นคลาสสีฟ้าก็ดีครับกันอย่างนั้นก็เป็น limited แน่นอนนะครับอันนี้อ๋อนี่เขาก็บอกอยู่นะครับว่ามันเป็นสีฟ้านะครับ ไม่เป็นไรครับ เซตนี้มันเป็นสีส้มครับของแร่ครับอันนี้ก็เป็นบอกก็เป็นสีส้มนะครับแต่ค่าหาไปคลาสที่ดีที่สุดคือคลาสสีแดงนะครับ นี่มันมี skin กระบะใหม่มาเหรอมันมี skin กระบะใหม่มาด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็น skin airboard นะนี่มันนี่บอร์ดนะครับของคอร์โซคอมโปโลโอ้กิจกรรมคอร์โซคอมโปโลนี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่คิดเลยนะครับว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ